I think I'm losing my mind.
เวลาที่พี่แจ๋วไปแนะนำใครทำ Crowd 1 มักจะถูกคนดูถูกปฏิเสธกลับมาว่าสักพักมันก็ไปไม่รอด ขอบคุณทุกคำดูถูกของคุณ ขอบคุณทุกๆคำดูแคลนของพวกคุณ ที่ทำให้วันนี้ ดิฉันมีรายได้เพิ่มขึ้น เดือนละ 1,500 ยูโร และดิฉันทำงานกับ Crowd 1 มาครบ 6 เดือนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Crowd 1 ทำให้ฉันมีอาชีพ อีกหนึ่งอาชีพที่เป็นอาชีพที่มั่นคง และรายได้ของดิฉันยังสามารถส่งต่อให้กับลูกหลานได้
มั่นใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าสิ่งตัวเองที่ตัวเองมีเนี่ย นั่นคือมั่นคงแล้ว แน่ใจแล้วเหรอคะ ว่านั่นคือมันมั่นคงแล้ว คุณรู้จักไหมคะ ความแน่นอนเป็นสิ่งไม่แน่นอน นี่คือความจริงของโลกใบนี้
นี้เราต้องทำงานมากกว่าหนึ่งงาน เราต้องหากระเป๋าใบที่สองให้ได้ เพราะอะไรคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้ว คนข้างหลังของคุณจะทำอย่างไร ลูกหลานเราจะทำอย่างไร ถ้าเราไม่สอนเขาให้เขาหาอาหารเอง ถ้าเรามัวแต่ป้อนให้เขากินอาหาร เขาจะไม่เติบโต และเขาจะยืนอยู่บนโลกใบนี้ไม่ได้
ทำไมถึงต้องเป็นธุรกิจ Crowd 1 น่ะเหรอคะ ง่ายๆค่ะ
คุณก็สามารถทำได้ Crowd 1 เป็นธุรกิจที่มั่นคงมากๆ เป็นธุรกิจ MLM ที่มีการวางผังไบนารี่ที่ทรงพลังมากๆ และเป็นธุรกิจ MLM ที่ทำมา 2 ปี มี user ทั่วโลก 26 ล้าน user อย่าเชื่อที่พี่แจ๋วพูด แต่ทักเข้ามาเพื่อขอศึกษาก่อน คุณได้รับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ